มะม่วงสุกพี่น้อง เมนูเที่ยง
มาพี่น้องหลังจาก ที่ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆมาแต่เฮ็ดเถียงหน้าหน่อย มาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทนี่ครับ คือเก่าแล้วพี่น้องสไตล์กินง่ายอยู่ง่าย เนี่ยอีกเส้นเคยพี่น้อง มะม่วงฝานแล้วก็นอกตู้เย็นไว้ ให้มันหอมให้มันนิ่มมันกรอบพี่น้อง ของข้าวแล้วมาตบท้ายด้วยของหวานมะม่วงต้นอยู่หน้าพี่น้อง สุกหลายแห้ง หอมหวานอยู่ดีพี่น้อง อืม แซ่บ กินของข้าวแล้วเผ็ดๆเข้ากันอีหลีพี่น้องตบท้ายน้ำของหวาน กำลังเย็นๆ เนื้อ แน่นดีเพิ่นบ่เละ อืม แกนมัน อ่าตัวปอกับบอมบอมได้เพียงแค่นี้พี่น้องวันนี้ อ่าสวัสดีครับ